ครับผมสวัสดีครับวันนี้พามาชม อีแต๋น4ล้อครับ4ล้อกลาง ก็ เป็น เกียร์อีซูครับเกียร์ใหญ่ครับ5เกียร์เดินหน้า เกียร์สายครับ เป็นแหนบ2ชั้นครับ ก็4 หน้า4ครับผม เป็นเพลาลอยนะครับ นี่เป็นเพลาลอย ก็ นี่เป็นกระบะไม้ครับ ขนาดกลางๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่ คัดซีดีครับ ซีดี ทะยังใหม่อยู่เลยนะครับ ทะเพลาลอยแหนบ2ชั้น คันนี้เป็นเบรกน้ำมันนะครับ คลัตช์ก็เป็นคลัตช์น้ำมันครับ เบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมัน แหนบ2ชั้นครับเพลาลอย เกียร์ใหญ่ พร้อมเครื่องยนต์ครับตัวนี้ เป็นคูโบต้า ET 11 แรงครับผมคันนี้เป็นคูโบต้า ET 11 แรง ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0860573965 ครับผม ก็ ทางเราก็มีบริการขนส่งเช่นเคยแต่ก็บวกเพิ่มทาง บวกคิดตามระยะทางครับ